สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 18 สิงหาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของจีนนั้นได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA นั้นเนี่ยครับจะมีการส่งทหารเดินทางไปยังประเทศรัสเซียเพื่อเข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับเจ้าภาพรวมถึงเลบานอนเบลารุสมองโกเลียทาจิกิสถานและก็ประเทศอื่นๆนะครับโดยไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในภูมิภาคหรือว่านานาประเทศแต่อย่างใดซึ่งนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ในภูมิภาคก็คือความขัดแย้งบริเวณช่องแคบไต้หวันรวมถึงสถานการณ์ที่บอกว่าเป็นนานาประเทศนั่นก็คือความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคม 2565 นั้นเนี่ยครับรัสเซียเคยประกาศนะครับว่าจะจัดการซ้อมรบในภาคตะวันออกเรียกกันว่าวอสต็อกระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึงวันที่ 5 กันยายน 2565 ซึ่งพวกเขาระบุในตอนนั้นเนี่ยว่าจะมีกองกำลังจากต่างชาติเนี่ยเข้าร่วมด้วยแต่ตอนนั้นทางการของรัสเซียไม่ได้ระบุนะครับว่าชาติที่จะเข้าร่วมนั้นมีประเทศใดบ้าง ล่าสุดนั้นตามแถลงการของกระทรวงกลาโหมจีนการเข้าร่วมซ้อมรบครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งของข้อตกลงความร่วมมือประจำปีแบบทวิภาคีระหว่างจีนกับทางด้านรัสเซียจุดประสงค์ก็คือการกระชับความร่วมมือฉันมิตรและเชิงปฏิบัติกับกองทัพของชาติที่เข้าร่วมให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นยกระดับประสานงานทางยุทธศาสตร์ให้มีชาติที่เข้าร่วมและเสริมความเข้มแข็งของความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามความมั่นคงในหลากหลายรูปแบบและก็หลากหลายวิธีนะครับ ทั้งนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นสวนทางกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับทางด้านสหรัฐอเมริกาที่ดูแล้วยิ่งย่ำแย่ลง เมื่อ เดือนสิงหาคมปี 2564 เองนั้นเนี่ยครับจีนกับรัสเซียก็เคยมีการฝึกซ้อมรบทางทหารร่วมกันที่เขตปกครองตนเองหนิงเซียภาคกลางตอนเหนือของจีนซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีทหารเข้าร่วมเนี่ยมากกว่า 10,000 นายนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่น่าสนใจกับเรื่องของการฝึกซ้อมรบร่วมของจีนกับทางด้านในส่วนของรัสเซียในขณะที่ฝากฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยครับก็มีการซ้อมรบร่วมกันอยู่นะครับในพื้นที่อินโดแปซิฟิกอีก 17 ประเทศดังนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเวลานี้ต้องบอกว่า แต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยเหมือนกำลังมีการเช็คสภาพกำลังของตนเองกันเนี่ยครับอย่างชัดเจนสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกตินักนะครับกับความเคลื่อนไหวในความขัดแย้งที่มีขึ้นเนี่ยครับในทั่วทุกภูมิภาคของโลกดังนั้นเนี่ยครับเราเองก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถา Internews นั้นได้เกาะติดและก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามช่องถา Internews นั้นเนี่ยครับช่วยกด Subscribe กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับช่องถา Internews เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยครับ